มาอะไรครับ น้องโชมาอะไรครับ ป้า สวัสดีครับ ผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกคนนะครับ วันนี้ พาน้องโชกุน น้องตาเลี่ยม <laughs> มา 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 พาน้องมาเร็ว มาดูไร่นะครับ มาดูไฮ่นะครับ มาดูไฮ่นี่ครับ ลำไย โอ้ย กำลังออกดอกสวยงามเลยนะครับ ไปเดินลูก เดิน เดิน เอาน้องไปนำ เอาน้องไปนำ เดิน โอ้โห ลำไยนะครับ เออ ทำไมล่ะลูก โชกุน ไปไหนลูก ที่ครับไร่นะครับ ไร่นะครับ สวนลำไยนะครับ โอ้โห ว่าจะจับหรือเปล่านี่ จะจับหน่วยบ่น้อ พี่น้องเอ๋ย แมงสางคือมาเล่นหลายแท้นอ บ่ได้มาพ่นยาเด้อครับ เล่นธรรมชาติเลยนะครับ ปีกายนี่ดกเป็นดก ดกจนงาหัก งาฉีกนะครับ ลำไยผม ปีนี้ก็หอมเลย มีแต่ดอกเลยนะครับ มีแต่ดอกนะครับ ดูนะครับ ลำไย นี่แต่ดอก นะครับ นี่สวนนะครับ นี่สวนลำไยครับ นี่ครับ กล้วยพ่อใหญ่มาปลูกไว้ กล้วยพ่อใหญ่มาปลูกไว้ นี่กล้วยแล้งนะครับ เนี่ยครับ ที่ อ๋อ กล้วยตัวนี้สุกแล้ว นี่นะครับ ลำไยเป็นดอกคู่ต้นนะครับ แต่ว่าจะมี กินบ่ น้องโช มันฮ้อนแดด แดดแฮงนะครับ ไม่ยังลูก น้องโชหิวน้ำ มันพ่วนท้องที่นั่น
กินน้ำหลายแล้วได้นี่
นี่มะยงชิดนะครับ นี่มะยงชิด นี่มะยงชิดนะครับ มะยงชิดบ่ดกครับ ไปน้ำแม่น้องกินนะลูก พี่มาพี่ นะ น้ำนะ
ไปเที่ยว
น้องโชกุน น่า อ้ายไปเอาอยู่นะลูก
ตาไปจะตรงเด้อ เวลาป่าต่อยเด้อ กล้วยสุกกับเด้ ต่อยเป็น เอาน้ำให้น้อง
มันบ่ดกนะครับ มะยงชิด ตอนลงมามันก็แตก มันฮ้อนแฮงนะครับ หลาน มา มาพี่ มาพี่ ปู่ไปแกะให้ โอ้ย แก้มแดงอ่องตองเลย โอ้ย แก้มแดงอ่องตองเลย โอ้ย แก้มแดงอ่องตองเลย โอ้ย กินน้ำ โอ้ย โชกุนกินน้ำ โอ้โห นี่คือบ้านสวนนะครับ กำลังต่อย เอามีดแม่ลุง
พาไปตัด
ต้น เก็บดีๆ เก็บดีๆ เดี๋ยวลุงจะมาเก็บนำ ถ่ายวิดีโอก่อน เดี๋ยวสิมาขึ้นให้เอง เดี๋ยวสิขึ้นเอานะครับ มันใหญ่นะครับ ปีกายนี่ดกเป็นดกนะครับ งาหักงาฉีกเบิด ปีนี้มันออกดอกอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ ครับ ก็ขอยุติยูทูบของผม คลิปแรกนี่ คลิปนี้นะครับ ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ขอยุตินะครับ เพราะว่าย่ากับหลานกำลังต่อยบักยงชิดนะครับ มะยงชิดนะครับ ผมจะตัดกล้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ ดอกลำไย โอ้ย ลำไย ลำไย